โอ้โห FC ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ <laughs> เดียใจ FC ครับโอ้โหความลับมันไม่มีในโลก อีดำนี่มันร้ายนะครับในนิทานเรื่องนี้ครับ FC ครับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่ แต่ออกมาเล่านิทาน FC ครับ ทุกอย่างเลยครับชนวนทุกอย่างมันเกิดมาจากมัน เอาเป็นว่านิทานนะเรื่องสมมติเรื่องสมมตินิทานเรื่องสมมติ คืออย่างนี้สิ ผู้หญิงคนนี้นะครับ อีดำเนี่ยนะครับ คือพูดง่ายๆคือมันมีความในใจที่อิจฉา ไหลอยู่แล้วนะครับนะอิจฉาไหลอยู่แล้ว คือ ไหลเนี่ยมันลูกชายคนเดียว FC ครับ ไหลเนี่ยมันลูกชายคนเดียวแต่ทีเนี้ย มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละ FC ครับที่พ่อแม่ต้องรักแล้วก็นั่นมากมันก็เป็นเรื่องธรรมดา นะครับมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันเป็นน้องรองคนเล็ก นะครับ ลูกผู้หญิงมีเยอะแล้ว นะ ทีนี้ อีดำเนี่ยนะครับ คือในใจมันอิจฉาไหลนะครับ อิจฉาไหลทุกเรื่อง ที่ผมฟังไอ้ไหลมานะ คืออิจฉาไหลทีนี้ก็เลยไปเป่าหูเนี่ย เป่าหูไอ้คนส่งพระกับเมียพ่อพระเอกกับเมียเนี่ยนะ เป่าหู ให้เกียรติไอ้ไหลให้เกียรติพ่อกับแม่ตัวเองไปด้วย นะครับช่วงนั้น เรื่องราวที่ตากับยายเนี่ยไม่ชอบพ่อพระเอกเนี่ย นะครับ เพราะ อีดำนี่ครับเป็นคนที่ยุแยงตะแคงรั่วทุกอย่างเลย เลวไหมครับ จริง อันนี้เรื่องจริงนะ ก็คือ อีดำเนี่ยคือรู้เรื่องทุกอย่างอีดำนี่คือเป็นคนยุแยงตะแคงรั่วหมดเลยนะ ครับเป็นคนที่ พูดได้ง่ายคือ ยุให้พ่อพระเอกกับเมียเนี่ยไม่ชอบครอบครัว ไปเป่าหูว่า พ่อแม่ตากับยายเนี่ย ไม่เอาพวกเราหรอก เขารักไอ้ไหลมาก ไอ้ไหลลูกของแก้วแหวน เขาไม่มาช่วยพวกเราหรอกอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นช่วงนั้น ทีนี้มันก็สร้างความปมในใจให้กับ พ่อพระเอกกับเมีย หลังจากนั้นนะครับ อีดำก็เอาปมที่พ่อแม่เนี่ย ไม่ชอบมัน มาเล่ามาเป่าหู นะช่วงนี้กลับมาจากช่วงนี้พ่อพระเอกเนี่ย กับเมียเนี่ยกลับมาจากกรุงเทพเนี่ยก็ชอบเป่าหูนู่นเป่าหูนั่น นะครับเป่าหูเรื่อยๆมา จนทำให้พ่อพระเอกเนี่ยไม่ค่อยชอบ ตากับยาย นะครับ มันเป่าหูหมดเลยนะสิครับมันไม่ธรรมดานะสิ อีดำนี้ไม่ธรรมดาครับบอกไว้ให้นะครับนะ อีนี่คือแบบเป็นคนที่ยุแยงในครอบครัวระดับหนึ่งเลย นะครับ คือ มันเป็นเรื่องธรรมดาแหละที่พ่อแม่จะรักไอ้ไหลมาว่ามันลูกชายคนเดียว แต่อีดำก็รับไม่ได้ก็เลยวางแผนเป่าหูไอ้คนส่งพงคนส่งพระ จนทุกวันนี้ออกมานั่งเล่านิทานเลอะเทอะไปใหญ่นะครับนะเลอะเทอะผมมองแล้วเลอะเทอะ นะครับเพราะฉะนั้น FC ครับนะผมบอกเลยว่าตอนนี้นะครับนะอีดำเนี่ยนะครับ คือมันหมาหัวเน่า ตอนนี้ ไปผมไปตรงนี้วะ อีดำเนี่ยมันเป็นหมาหัวเน่าตอนนี้ FC นะครับ มันก็เลยแบบว่า ออกมาแฉครอบครัวออกมาพูดให้ร้ายครอบครัวจริงๆแล้วเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือมันเป็นหมาหัวเน่าตอนนี้ไม่มีใครเอามาเลยญาติพี่น้องทุกคน นะครับพ่อแม่ก็ไม่เอามัน ชนวนทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะมันเป็นคนสร้างเรื่องเองมาตั้งแต่แรกเลย เรื่องความขัดแย้ง เรื่องความบาดหมางในครอบครัว อีนี่ครับ คือตัวชนวน ทุกอย่างเลย ก็ว่าได้ นะครับก็ชอบเอาเรื่องของภายในครอบครัว ไปดินทาให้กับชาวบ้านได้ฟังว่าพ่อแม่กูไม่ชอบกูพ่อแม่กูไม่ดี พ่อแม่กูอย่างนั้นอย่างนี้นะครับพ่อแม่กูชั่ว ก็ชอบเอาเรื่องในครอบครัวเนี่ยไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟัง เป็นประจำจนทำให้ชาวบ้านช่องเนี่ยมองตากับยายแบบแปลกๆมองตากับยายไม่ดีอะนะครับมองตากับยายไม่ดีเลย นะครับ หลังจากนั้นก็ ทำนิสัยแบบนี้อยู่เรื่อยไป นะครับ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย FC เข้าใจไหมครับมันเกิดมาจากปมในใจของนางเอง อิจฉาพี่อิจฉาน้อง กินเล็กคิดน้อย เป็นคนไม่ปล่อยวางอ่ะ เป็นคนที่ไม่ยอมปล่อยวางอะไรเลย แล้วแม่งสันดานหมานะครับอยู่นี้สันดานหมามากๆผมบอกไว้ให้ ไปใส่ร้ายพี่เขยพี่สาวตอนเนี้ย ตอนแรกก็ไปยุยงปูปั่นให้พ่อพระเอกกับแม่นางเอก ทะเลาะกัน ใช่ปะ นี่อ่ะคือแรงริษยาเข้าใจไหมพี่ แรงริษยา นะครับ ตอนแรกก็ปั่นให้พ่อพระเอกแม่นางเอกทะเลาะกันเรื่อง อะไรเนาะผมจำไม่ได้นะครับวันก่อนนู้นน่ะที่เรามาปั่น นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ออกปั้นอีกหาว่า เพราะเพลงไอ้เจ้าชูบ้างอะไรบ้าง ซึ่งมันไม่ใช่นะสิ ปั้นอย่างหนักอีเวนนี่ปั้นอย่างหนักเลยนะครับนะ สันดานต่ำอ่ะ นี่ขนาดยังไม่ถึงวันที่13นะนี่ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลือแค่10 กว่าวันใกล้แล้ว อาการยังเป็นขนาดนี้เลย นะสิ ลองคิดดูดิว่าถ้าวันที่13เนี่ยศาลตัดสินศาลไคฟงตัดสินในทางเรื่องเนี้ย ยกแก้วขึ้นมาเนี่ยอีนี่เพี้ยนเลยนะครับอาการออกว้าวว้าวว้าว หลอน นะหลอนเลยแหละผมดูแล้วน่าจะหลอนเลยแหละ วันที่13เนี่ยนะครับ ผมก็ภาวนานะสิครับพวกเราก็ภาวนาว่า13นี้ก็ขอให้ยกแก้วนะครับ นะ13นี้ก็ขอยกแก้วนะครับแล้วเราก็มีความเชื่อมั่นว่ายกแก้วแน่นอน นะสิ นะครับก็ขอ กำลังใจ นะครับตอนนี้มันรู้ว่าคะแนนของมันอะ เป็นรอง นะครับมันรู้ว่าคะแนนมันเป็นรองมันก็เลย มีอาการแบบเนี้ยหลุดรั่ว นะครับ มีอาการใส่ร้ายคนนู้นคนนี้ตอนนี้ก็ออกมาใส่ร้ายอย่างหนักอะนะฮะใส่ร้าย ใครครับใส่ร้ายคนส่งพระ กับเมีย นะครับว่าเมียเนี่ยไม่รู้ทันหรอกเมียบื้อเมียโง่มั่ง นะ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะสิ ก็พยายามที่จะแบบว่า ปั้น สุรินทร์แล้ว นะพยายามปั้น ทุกอย่าง นะสิ เพราะนั้นสิครับวันนี้ที่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับนะอีนี่นะคือตัวร้ายสุดเลย ในบ้านนะครับบอกไว้ให้แซบอีนี่แซบแซบยังกดอ่ะ นะครับนะโอเคครับสิครับย้ำนะครับเป็นเพียงแค่ทานเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ก็ เดินทางเอาของไปช่วยเหลือนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับใกล้เข้าพื้นที่แล้วนะสิครับนะ ก็รอติดตามชมในไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวก็จะไลฟ์สดให้พี่ดูนะ ถ้าอะไรได้นะก็จะพยายาม มาแล้วก็เป็นคลิปแล้วกันนะครับสิ โอเคครับนิทานครับนิทาน